DJ turn it up, better DJ bring it back. DJ bring it back.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับช่อง เราชอบเวฟนะครับ ก็วันนี้เหมือนเดิมนะครับ จะมารีวิวลวดไมโครเอเลี่ยนนะครับ จากทางแบรนด์ลั่นสัสนะครับผม ก็ทางแบรนด์ส่งมาให้เป็น2สเปคเหมือนเดิมนะครับ เป็นสเปคคอยเดี่ยวกับสเปค AO นะครับผม ลั่นสัสนะโอ ก็วันนี้จะมารีวิวเป็นลวดสเปค AO นะครับ แล้วก็ทางแบรนด์ส่งสำลีมาให้ด้วยนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะลั่นสมชื่อไหมนะครับ ไป มาต่อกันเลยนะครับ นี่นะครับลวดลั่นสัสนะผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะลั่นสมชื่อหรือเปล่า นะครับ ก็อันนี้เป็นสเปค AO นะครับ ทางแบรนด์ ไม่ได้เขียนมานะแต่ว่าสี่รอบ น่าจะใช่แหละครับเดี๋ยวให้ดู งานลวดก่อนนะ ประมาณนี้นะครับ ขาจะไม่ค่อยยาวมากนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาโมกับ อะตอม อะไรไม่รู้นะครับอะตอมอะไรไม่รู้นะ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ไปมาเริ่มกันเลย เห็นไหม ทีนี้มันก็จะไม่ทาง เดี๋ยวให้ดูครับ ไม่แน่ใจว่าต้องยกหรือเปล่านะ ไม่ต้องยกไม่ต้องกดแน่เลย นี่นะครับ เดี๋ยวขอลองเทียบแคปแป๊บนึงนะครับ ว่าชนไหม เดี๋ยวขอกดลงหน่อยนึงนะ กันมันร้อนปาก กันมันกระเด็นเข้าปาก ไม่รู้ว่าตอมอะไรนะครับ แถมมากับไอเนี่ยกล่อง Sunbox 2.0 อ่ะ ใครรู้ก็บอกได้นะ เม้นบอกกันได้นะครับ ขอจัดทรงลวดแป๊บนึง โอเค สวยละ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่นะ กดลงมาหน่อยหนึ่งนะครับกันมันกระเด็นเข้าปาก นะครับ พอเราตัดแล้วเนี่ย ก็จะได้พอดีเลยนะ แล้วขอดันไปฝั่งนู้นหน่อยนะครับ ก็รอบนี้ก็เบิร์นยิงสดเหมือนเดิม เฮ้ยไม่เหมือนเดิมสิ เบิร์นกับยิงสดนะครับ เพราะว่ารอบที่แล้วใช้กล่องเบิร์นนะ มาเราค่อยๆค่อยๆค่อยๆกดนะครับ ค่อยๆกดทีละนิดนะ ไปเรื่อยๆ ค่อยๆแดงนะครับ มาดูค่าโอห์มนะครับตอน burn เสร็จกันนะว่าจะได้เท่าไหร่นะ ค่าโอห์มตอน burn เสร็จ 0.30 นะ ไม่รู้ตรงเปล่า แต่ตรงแหละนะครับ 0.30 นะ เอาใหม่ รีใหม่แป๊บนึง 29 นะครับ 29 นะ ก็ค่าโอห์มของ AIO นะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่สำลีกันนะขอใช้เป็นสำลีของตัวเองนะ เพราะว่ารู้สึกถนัดกว่านะครับ ก็พยายามทำมัน ฟูๆเอาไว้นะครับ นี่แล้วกันนะครับ ก็ค่อนข้างฟูอยู่นะนี่ ก็เดี๋ยวมาหยอดน้ำยากันแล้วก็ เดี๋ยวเรามาหยอดน้ำยากันนะครับ วันนี้น้ำยาที่ใช้ก็เป็น ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ จากทางแบรนด์เอเลี่ยนนะเหมือนเดิมนะ ก็สั่งซื้อก็ทักเฟซแอดมินได้นะครับ เฮ้ย เอาเรื่องนะ เอาเรื่องจัด ลวดเขาก็ลั่นซะด้วยสิ ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ยิงปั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 งเลยนะ ก็เดี๋ยวเรามา พูดคุยกันอีกมุมหนึ่งนะครับผมก็จะได้ไม่เสียเวลานะ ก็จะไปส่งไปใส่อะตอมให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันอีกมุมหนึ่งนะครับ ป้าย ครับผมก็มาต่อก็เป็นไงกันบ้างนะครับ กับ ลวดลั่นสัสนะครับผม ก็อันนี้ ดันไฟอยู่ที่ 39 วัตต์นะครับ โอห์ม 0.29 นะ ลั่นสมชื่อจริงๆนะครับ ก็ ยังไงก็เดี๋ยวจะทิ้งรูป Facebook เขาไปให้นะครับ ก็เอาไว้ในการสั่งซื้อนะครับ ลวดสำลีนะ ก็วันนี้ขอตัวก่อนครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะหาลวดมารีวิวเรื่อยๆนะครับผม ก็มีทางแบรนด์หลายแบรนด์นะ ที่เปิดใหม่นะครับ ก็รอติดตามกันไว้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Infinite power, infinite.